สำหรับคลิปนี้จะมารีวิวการแสดงสดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเมื่อคืนวันที่ 27 มีนาคม 2565 เมื่อคืนที่ผ่านมาบรรยากาศเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมได้เลยนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้แสดงผ่านกลุ่มปิดไลฟ์สดผ่านเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากไป on tour กรุงเทพและปริมณฑล ระหว่างวันที่ 10 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2565 สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็กลับมาแสดงไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิดที่บ้านของตัวเอง ชื่อไลฟ์ว่า ลำเพลินออนไลน์ซึ่งมีผู้เข้าไปชม ซึ่งในไลฟ์นี้มีคนเข้าไปซื้อตั๋วซื้อบัตรผ่านกลุ่มปิด ในราคา 129 บาท เกือบ 5,000 คน แต่คนที่เข้ามาชมจริงๆ 2,000 กว่าคน บางคนก็ซื้อตั๋วซื้อบัตรเข้ามาไว้ก่อน แต่ไม่มีเวลาจะดูช่วงเวลาที่มีการแสดงสด จะมาดูย้อนหลังประมาณนี้ การแสดงเมื่อคืนที่ผ่านมาใช้เวลาการแสดง 8 ชั่วโมง โดยการโชว์เริ่มจากการเมดเล่ โชว์วง ช่วงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีชาวอีสาน ช่วงรำเรื่องต่อกรและช่วงเต้ยลา การแสดงเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ปรับเปลี่ยน รูปแบบการแสดง จากเดิมหลายโชว์เป็นต้นว่า ต่อจากช่วงโชว์วงเมดเล่จะเป็นช่วงลำซิ่งที่มีศิลปินหมอลำซิ่งสองคู่ดัง โดยพระเอกนางเอกหมอลำซิ่งคู่ฮิตอนิสาเสียงใส วรัญชัยสอนศิลป์ เอพลอยมณีเขมกมลชัยเป็นต้นรูปแบบการแสดงเมื่อคืนที่ผ่านมาเป็นรูปแบบของ รถแห่เต้ยเสดิร์ด โดยไม่มีช่วงหมอลำซิ่ง และการโชว์ศิลปะวัฒนธรรมของชาวอีสานปกติสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมีการโชว์พญานาค แต่เมื่อคืนที่ผ่านมาปรับเปลี่ยนรูปแบบการโชว์ใหม่เป็นการโชว์ศิลปะวัฒนธรรมของภูไทยโชว์ภูไทยเป็นโชว์ที่สวยงามอลังการ มีมนต์ขลังและอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวอีสานและชาวภูไทย ที่งดงามอลังการมาก และต่อด้วยลำเรื่องต่อกรสังทองเงาะป่าซึ่งหมอลำคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเวลามีการแสดงสดเปิดการแสดงจนถึงสว่าง รำเรื่องต่อกรสังทองเงาะป่าตัวหนึ่งที่แฟนๆของสาวน้อยเพชรบ้านแพงต้องการอยากดู โดยมีวัดศิวดลพระเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงเป็นเงาะป่าตอนยังไม่ถอดรูป นางเอกก้อยชารินีรับบทเป็นรจนา โบ้ศิวดลรับบทเป็นเงาะป่าตอนถอดเงาะ และศิลปินหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเต็มวงเต็มอิ่มสำหรับการแสดงของเมื่อคืนนี้ และจบด้วยการเต้ยลาจังหวะมันๆโจ๊ะๆใช้เวลาแสดง 8 ชั่วโมงเต็มๆเต็มอิ่มสำหรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เสร็จจากการไลฟ์สดวันนี้แล้วสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะมีโปรแกรมไปออนทัวร์กรุงเทพและปริมณฑลช่วงวันที่ 31 มีนาคม 2565 ถึงวันที่ 3 เมษายน 2565 การไปออนทัวร์ครั้งนี้ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นรอบที่ 3 ในรอบปีนี้ ซึ่งการไปแต่ละรอบจะมีแฟนๆเข้ามาชมกันเต็มวิกเต็มสนามกันทุกวิกสำหรับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง เวลาไปดูหน้าเวทีก็จะเปิดไลฟ์สดผ่านกลุ่มปิด ในรอบนี้การแสดง 4 วันที่กรุงเทพและปริมณฑลขายตั๋วเข้าชมกลุ่มปิดในราคา 188 บาท ใครสนใจอยากเข้าไปชมสามารถซื้อตั๋วผ่านเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้โดยตรงเอาความเคลื่อนไหวของหมอลำคณะต่างๆ ทุกคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงและศิลปินอื่นๆ ที่มีความเคลื่อนไหวในการแสดง มาอัปเดตให้ได้รับชมได้รับฟัง ใครมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ